สวัสดีค่ะ <coughs> สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ น้องเคซี่ไปวัดมา แล้วก็ไปงานแต่งมานะคะ ได้กับข้าวมาฝากพี่ๆยูทูบเบอร์ด้วยนะคะ ได้กับข้าวมาใส่ซองน้ำเพิ่น200นะคะ แล้วก็ไปถวายผ้าคลองไหลของพี่ยูโรนะคะ พี่ยูโรเมตตาไว้นานแล้วนะคะ แต่ว่า เวลานำจะไปถวายไม่ใช่จะไปถวายวันเดียวเสร็จได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างผ้าทุกผืนจะเกิดจากวาระจิตที่ปรารถนาแล้วก็ที่นะคะตั้งมั่นไว้ว่านะคะผ้าองค์นี้มีบุญสัมพันธ์กับสถานที่แห่งใดก็จะนำพาไปนะคะ ขอบพระคุณพี่ยูโรมากๆนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ได้แกงไตปลานะคะ ได้แกงเขียวหวานนะคะ แล้วก็ได้ขนมจีนนะคะ ฝากชมคลิปชมโฆษณาน้องเคซี่ในเด้อจ้าแล้วก็อุดหนุนผ้าคลุมไหล่ในจ้าสนับสนุนผลิตภัณฑ์บริษัทมนโอมโฮมซับด้วยนะคะ <coughs> น้องเคซี่ตื่นเช้าแล้วนะคะ นี่นะคะ แกงเขียวหวานนะคะ น้องเคซี่ได้มีโอกาสไปรู้จักแม่ปุ้ยนะคะ แม่ปุ้ยเป็นคุณแม่กระเทยเพิ่นมีอายุแล้วล่ะเพิ่นเป็น <laughs> แม่ใหญ่อยู่บ้านนี้นะคะห้วยน้ำเที่ยงนะคะ น้องเคซี่ก็ขอบคุณนะคะลุงพลป้าแตนด้วยนะคะ ที่ให้โอกาสนะคะมาทำงานหารายได้นะคะทำมาหากินนะคะ ที่นี่นะคะเป็นชุมชนยูทูบเบอร์นะคะห้วยน้ำเที่ยงลุงพลป้าแตนนะคะ ได้แล้วเราก็จะนำมาไปให้พี่ๆเลยนะคะ หลังจากนี้หนูก็จะไปเปลี่ยนชุดนะคะแล้วก็ใส่ชุดกางเกงยีนนะคะ ก็ใส่ชุดธรรมดานะคะ ชุดไปวัดไปวาเราก็เสร็จแล้วนะคะ มิสแกน วังเยี่ยมนะ ก็สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ บรรยากาศตอนเช้านะคะ บรรยากาศยามมื้อเช้านะคะ บรรยากาศดีนะคะ บรรยากาศก็ ผ่อนคลายนะคะ ขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามน้องเคซี่นะคะ เช้านี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็เก็บรายละเอียดเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ค่ะ ตอนนี้ช่างพงก็กำลัง ทำครัวนะคะ แม่มาต่อยก็อยู่นี่นะคะ Morning ทานข้าวหรือยัง แต่งงานมานะคะ ก็เลยได้กับข้าวมาฝากด้วยนะคะ น้องค่าที่ไปงานแต่งงานมาสวัสดีค่ะลุงจิมสวัสดีค่ะ
รู้ไหมเป็นการเสียเวลา
มีแกงไตปลา มีขนมจีนเพิ่นแต่งให้นี่แหละค่ะ
แกงไตปลาด้วยนะครับกัปตันชอบมากเลย
นะคะ ก็สวัสดีทุกท่านเลยกัปตันมาแกงไตปลามาจ้า นะคะ ก็สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ กัปตันว่ามาแต่แกงไตปลาบ่
ฮะ มียัง
อาจารย์มา หลวงปู่มา
ฮะ
เมื่อคืนหนูไปหาแม่มาต่อยแต่ว่าหนูมาเฮาหนูก็เลยมาไว มันก็นั่งไลฟ์สดอยู่ เมื่อคืนหนูอยู่บ้านหนูไม่มีสัญญาณในการโหลดคลิป มันอยู่บ้านหลังที่สองแล้วมันอับสัญญาณมากๆเลยแล้วหนูต้องขี่รถออกไปข้างนอกไปโหลดงง
มันอับสัญญาณ บ้านแม่น่ะได้เนี่ยบ้านเขียวแม่
หนูได้หมด ถ้าออกจากที่นั่นได้หมด มันทุกคอแต่ว่าเวลาเขาบ้านไม่มีเลย นะคะวันนี้พี่
น่าสงสาร
ไม่เป็นไรค่ะพี่ช่างพงก็กำลังยั่วยั่วยั่ว ยั่วยั่วๆนะคะ อันนี้คือฝีมือใครนะคะนี่ค่ะ นะคะ
วันนี้แม่ผสมเองเลยนะ
เฮ็ดเองเลยจี
จ้ะ
จัดไป นะคะ
ไปที่กินข้าวก่อนเลย
เคซี่กินแล้วจ้ากินมาตาบ้านงานแล้ว นะคะ เป็นบรรยากาศสดๆนะคะ เราถ่ายคลิปแล้วก็ลงเป็น real time นะคะทุกท่าน เป็น real time เด้อจ้าเด้อเราจะไปกราบนะคะนมัสการนะคะหลวงตานะคะ
ครึ่งต่อครึ่งกันเลยพอดีเลย แต่ว่าก็อยากให้ไปอาตมาก็อยากให้ไปสร้างให้ที่วัดอยู่ แต่ว่า มันจะได้ไหมถ้าเราสร้างตรงนี้มันก็ได้ สร้างตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ เพราะว่าเราต้องอาศัยกันไง อาศัยสองข้างเลย
คือ ความหมายของหลวงพ่อก็คือบอกว่าอยากให้ เห็นลุงเนี่ยเพิ่นจะสร้างพญานาคที่นี่ได้ข่าวเนาะแต่อยากให้ไปสร้างที่นู่นอ๋อ
ได้ข่าว เพราะว่าตรงนั้นมันจะเป็นที่ว่าเป็นสักการะกราบไหว้ญาติโยมก็ต้องเข้ามาหาพระด้วยไง
อันนี้
มาหาพระมาช่วยพระมาพัฒนาวัดด้วยไง ตรงนี้ไง
ก็ดังนั้น
เพราะว่ามีโยมที่เขาเป็นทรงพญานาคด้วยไง เพราะว่าเขาว่าเขาอยากมาหาอยู่แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเย็นนี้เขาจะมาคุยด้วยก็สายพญานาคอยู่แล้วนะเพราะว่าตรงนี้มันจะมีสระบัวมีอะไรด้วยนะตรงนี้มันจะเหมาะเลย
ครับ เลยสาบัวไปวัดเลยใช่ไหมครับ
แล้ว เดี๋ยวเข้าไปก็เจอวัดเลย ก็เลยอยากให้ไปทำตรงนั้นแหละที่มันจะดีที่สุด แล้วตรงนี้ก็ถ้าคน ญาติโยมไกลไปไกลมาก็ดีนะดีอีกสถานหนึ่งตรงนี้ไปเที่ยวตรงนั้นมันจะมีสระบัวชมป่าบัวมีอะไรมั่งแล้วก็มันจะเป็นภูมินาคตรงนั้นโดย แท้เลย เอาแท้ๆเลยตรงๆเลยตรงนี้นะ
ครับผม
ก็อย่างว่า อาตมาก็ไม่มีอะไรหรอกก็เพิ่งจะมาอยู่
สวัสดีค่ะ
พัฒนาตรงนี้ให้มันเสร็จ
เป็นจั่งใดน้อ
กินข้าวยัง
กินแล้วค่ะ ไปงานแต่งของตามา นี่นะคะ ที่ล้างถ้วย
ก็ เข้าไป
วัดป่า
วัดป่า วังขอนแดง
วัดป่าวังคอนแดง
วังขอนแดง
ไป พอเราเข้าไปปุ๊บมันจะเลยขึ้นไปมันจะมีป้ายมันจะเลี้ยวเข้ามาแต่ว่าถ้าอยู่ตรงสะพานเราจะเห็นวัดพอดีแต่ว่าเราต้องเลยขึ้นไปนิดมันจะมีทางแดงเข้าไป ทางแดงเข้าไปมันจะไปปุ๊บมันจะเลี้ยวซ้าย
ครับ
มันก็ออกมาหาวัดพอดีมันจะโค้งย้อนกลับมาอีก
ครับ ก็เดี๋ยวจะแจ้งให้คนทราบเนาะ
ถ้าเราสร้างตรงนี้ได้ ก็ถ้าเราจะเข้าทาง ก็ไป
บรรยากาศรอบๆนะคะ
แล้วก็ญาติโยมเข้าวัด ไปเข้าวัดไปฟังธรรมไปฟัง
บรรยากาศรอบๆ
คือการเราสร้างตรงนั้นเราจะไปดี มีส่วนที่เราทำมันเป็นสายมันพญานาคอยู่ตรงนั้นเพราะว่ามัน ตรงนี้เราก็จะสร้างอะไรเราก็สร้างถ้าจะมาสร้างเป็นวัดขึ้นมันก็สร้างไม่ได้เพราะว่าถ้าสร้างเป็นวัดส่วนบุคคลมันก็อยู่ไกลบ้านเขตไกลบ้านไงถ้าตรงนั้นมันจะถึงบ้านพอดีญาติโยมมาก็เข้าวัดดูมาชมมาอะไรมากราบสักการะกราบไหว้พระประธานแล้วก็ชม บวงสรวงพญานาคนางรำที่นู่นก็มี มีนางหลอกนางรำมีอะไรมีบวงการบวงสรวงมันก็ได้ ถ้าไม่ได้สักไม่ได้เยอะขอน้อยก็เอานะโยมนะ
ครับ อันนี้ก็ มันแค่ข่าวนะหลวงพ่อว่าลุงก็จะสร้างพญานาคแค่ข่าว พวกเรานี่ก็ไม่รู้ว่าเพิ่นจะสร้างไหมอันนี้แค่ข่าว
ก็แค่ข่าวนั่นแหละ
ครับ ครับ เดี๋ยวยังไงเพื่อนมาก็เดี๋ยวให้ ลองคุยกันดูว่าเพื่อนจะสร้างจริงไหมครับอันนี้แค่ข่าว
แต่ว่าก็ดีไปอย่าง
ครับผม ครับ